ท่านคิดว่าอนาคตของสีวิไลจะเป็นอย่างไรบ้างคะครับเราสีวิไลเราวางตัวเองเป็นฟินเทคนะครับเราเป็นบริษัททางด้านเทคโนโลยีนะครับโดยทีมงานหลังบ้านเรามีความพร้อมทางด้านการพัฒนาด้านแอปพลิเคชันแล้วก็ด้านเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับจุดเด่นของเรานะครับเราพัฒนาแอปพลิเคชันด้วยตัวเราเองนะครับผมบอกเสมอว่าเรากุมหัวใจของธุรกิจนี้เอาไว้ เราไม่ได้ยินจมูกใครหายใจฉะนั้นเนี่ยในการพัฒนาต่อยอดธุรกิจนะครับเรามีขีดความสามารถเรามีศักยภาพเพียงพอเราวางโมเดลเอาไว้เนี่ยเราวางตัวเองเป็นฟินเทคซึ่งฟินเทคเนี่ยมันเป็นแกนกลางของวงจรธุรกิจนะครับเราจะสร้างอีโคโซิสเต็มที่เชื่อมโยงหลายๆบริการเข้ามาไว้บนฟินเทคเดียวกันนั่นหมายความว่าสมาชิกหรือพาร์นเนอร์ของเรานะครับคอนเน็ชันหรือฐานผู้บริโภคของท่านจะอยู่ ในธุรกิจสามารถใช้บริการได้หลากหลายนะครับทุกๆคนสามารถใช้จ่ายอยู่ในอีโคซิสเต็มเดียวกันและท่านและทุกคนก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับเราก็จะเชื่อมโยงปัจจุบันเราเริ่มต้นจากอ e ีคอมเมิร์ซที่มีสินค้าเข้ามาขายในซิวิร์ยมอตอนนี้มีสินค้ามากกว่า4,000รายการแล้วนะครับแล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราปีนี้เราแพนว่าเราอยากจะทำตัวแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษา นะครับท่านสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ออนไลน์ครับสามารถเข้ามาซื้อคอร์สออนไลน์ได้นะครับเรายังแผนที่จะปรักไปสู่การเ,าเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการซื้อ,อประกันทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของการสินเชื่อต่างๆนะครับสิ่งต่างๆเรานี้อยู่ในแผนของเราเพราะว่าเราเป็นฟินเทคที่เชื่อมโยงทุกบริการเข้าไว้ด้วยกันแล้วเราก็มีแผนที่จะเปิดธุรกิจของเราไปในต่างประเทศนะครับเริ่มต้นจากบริเวณรอบๆประเทศไทยและค่อยๆขยายไป เพราะว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่สามารถเชื่อมโยงผู้ประกอบการเ mm hmm. ชื่อมโยงผู้คนแล้วก็เราก็เติบโตไปได้วยกันขอบคุณครับสุดท้ายนี้ท่านดรยศวรรอยากฝากอะไรถึงคนไทยบ้างคะครับก็ผมอยากฝากแอปพลิเคชันของคนไทยนะครับเราเห็นแอปพลิเคชันของต่างชาติมาเยอะแล้วนะครับอยากให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนแอปพลิเคชันของคนไทยความตั้งใจของผมนะครับเราอยากจะทําเครื่องไม้เครื่องมือตัวหนึ่งที่ มีความมั่นคงมีความปลอดภัยที่สามารถรักษาคอนเน c t ชันรักษาเน็ตเวิร์กักษาเพื่อนๆของท่านเอาไว้ในระบบของสิ่งวิไลและที่สำคัญเหมือนกับเป็นการฝากเงินนะครับท่านสามารถเก็บกินเก็บเกี่ยวท่านสามารถได้ประโยชน์จากเน็ตเวิร์จากคอนเน c t ชันที่ท่านมีนะครับแล้วก็เกิดดอกออกผลเป็นดอกเบี้ยทบต้นท่านสามารถมีสิ่งนี้ ส่งต่อถึงลูกถึงหลานให้กับทุกๆคนได้ผมอยากจะสร้างแอปพลิเคชันเพื่อช่วยผู้ประกอบการคนไทยที่ปัจจุบันนี้อาจจะทําสินค้าแต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหนเราสามารถไปช่วยเขาให้เขาเอาสินค้าเข้ามาขายในศูวิไยมอเราช่วยเขาทําตลาดเราช่วยเขาทําภาพสวยๆเราช่วยเขาหาลูกค้านะครับแล้วไม่เพียงแค่ช่วยเขาทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกันจากโมเดลธุรกิจนี้และที่สําคัญโมเดลธุรกิจนี้เป็นโมเดลธุรกิจที่แข็งแรง เป็นโมเดลธุรกิจที่ตรงไปตรงมาเราจ่ายทุกปบาทุกสางล์อย่างถูกต้องอย่างตรงไปตรงมาไม่มีใครจะเสียเปรียบนะครับเราอยู่ทุกคนเราอยู่บนความสมดุลของโมเดลธุรกิจฉะนั้นฝากแอปพลิเคชันของคนไทยและช่วยกันสนับสนุนด้ครับ